เอ๊ะเลขอะไรเนาะค่ะเลขสามหรือเปล่าเลขแรก นี่นะคะ หรือปู่ท่านจะให้เห็นแค่สองตัวเลขศูนย์หรือเปล่าคะคุณผู้ชม พรุ่งนี้รัฐบาลไทยของเรารับทรัพย์กันปังปังปังนะคะคุณผู้ชมค่ะ เออ เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเปิดแนวทางให้ดูกันอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม สวัสดีคุณพี่ธนวันด้วยนะคะ สวัสดีสายด่วนพรุ่งนี้เช้าปล่อย พรุ่งนี้เช้าปล่อยสายด่วนด้วย นะคะอุ้ยเลขแรกเลขอะไรเลขเลขเก้าหรือเปล่าคุณผู้ชม เลขเก้า เลขมาละคุณผู้ชมค่ะ นะคะอ่ะถ้าถ้าอย่างนั้นใครอยากได้สายด่วนทักมาได้เลยเร็วๆใครที่ใครที่อยากได้สายด่วนนะคะ สายด่วนของอาจารย์ไอติม นะคะทักมาหาได้เลยหรือไม่ก็รอรับลิงก์นะคะลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้คุณผู้ชมค่ะ หนึ่งสายด่วนนะคะหนึ่งสายด่วน สายด่วนของเรา นะคะ สายด่วนของเรา เราจะมอบสายด่วนให้ใครที่อยากจะได้ไม้ดีไม้เด็ดนะคะเออ ใครอยากได้ไม้ดีไม้เด็ดนะคะ ทักมาหาไอติมได้เลย นะคะอยากน้อยคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วในวันไหนที่ไอติมไม่ได้แบบไลฟ์สดให้ทั้งลาวทั้งนอยทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปรับกันในกลุ่ม นึกออกไหมคะคุณคุณผู้ชมก็คือเข้าไปรับกันในกลุ่มได้เลย นะคะขอยัดมือไม้สั่นนิดนึงนะคะคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน เลขแรกจะเป็นเลข เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะปู่ท่านจะให้เห็นแค่เลขเลขเดียวหรือเปล่า เก้าศูนย์ ขอให้เป็นเก้าศูนย์สาม อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มทุกคนค่ะทักมาหาก่อน ตอนนี้ทักมาหาก่อนค่ะเจ็ดร้อยคนดูขอทักมาหาไอติมอ่า สี่สิบคนเท่านั้น ทักมาหากันประมาณสี่สิบคนเท่านั้นนะคะเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มกัน ดึงเข้ากลุ่มฟรีทุกคนค่ะ นะฮะ ถ้าเราไปเจอ ที่ไหนแล้ว มีการเก็บเงินเก็บทองในเรื่องของการเข้ากลุ่มก็ พึงตระหนักไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะ มิจฉาชีพ อุ้ยเลขศูนย์จริงๆด้วยคุณผู้ชม เลขศูนย์จริงๆด้วยนะคะมิจฉาชีพมาแล้วเดี๋ยวบล็อกมิจฉาชีพก่อน ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าศูนย์เก้า ถ้าเก้าศูนย์สามนี่คือนำใส่เลยนะ ขออนุญาตนำใส่นะคะเก้าศูนย์สาม เลขทูป อ่าทักที่ลิงก์ด้านล่างนะ เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเห็นเห็นลิงก์ไหมนี่นี่นี่ ถ้าเห็นก็ทักได้เลยนะ ถ้าใครคลิกไม่ได้นะคะก็ พิมพ์ว่าโชคดีไว้เลยค่ะ นะคะถ้าใครคลิกไม่ได้พิมพ์ว่าโชคดีไว้เลย นะคะเดี๋ยวน้องแอดมินทักหานะ เก้าศูนย์ ทุกคนตัวเลขแรกเนี่ยเป็นเลขเก้านะ ตัวเลขแรกเป็นเลขเก้านะคะ นะคะอุ้ยเก้าศูนย์อะไรอ่ะ เธอเก้าศูนย์อะไร ถ้าเก้าศูนย์แปดหรือเก้าศูนย์อือหือ เก้าศูนย์แปดหรอ ดีไปเลยค่ะเก้าศูนย์อะไรเก้าศูนย์อือหือเก้าศูนย์แปดไอติมให้เก้าศูนย์สามทุกคนค่ะมันมีความคล้ายคลึงกันอยู่ นะคะ ว้าวเก้าศูนย์แปด แปดกับสามตัวเดียวกันถูกต้องเดี๋ยวให้ดูก่อนทุกคน อ่ะช่วยกันคอมเมนต์ก่อนนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวไอติมจะให้ดูก่อนรัฐบาลไทยของไอติมที่ให้ไป เดี๋ยวนะให้ไปเป็นตัวเลขนี้ รัฐบาลไทยเป็นตัวเลขนี้ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูก่อน เห็นไหม แปดกับสามตัวเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะวันไหนที่มีสายด่วนงวดไหนที่มีสายด่วนจะลงให้ในกลุ่มเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าสายด่วนมันจะไม่สามารถมาไลฟ์สดในกระกระชั้นชิดได้นะ สายด่วนไม่สามารถกระชั้นชิดได้นะคะรัฐบาลไทยสิบหกพรุ่งนี้นะคะสามศูนย์ สามสี่ สามเก้าไอติมเคาะไปที่เลขสามนะคะคุณผู้ชม เคาะไปที่เลขสามนะคะสี่สามศูนย์และศูนย์สามเก้านะคะแต่ส่วนเลขทูปนะคะเก้าศูนย์แปดคุณผู้ชมเห็นไหม เก้าศูนย์แปด แปดกับสามตัวเดียวกันนะคะในภาษาคนเล่นตัวเลขนะคะ ในภาษาคนเล่นตัวเลขนะคะเก้าเอ่อสามกับแปดตัวเดียวกันเฮงเฮงปังปังกันนะคะสำหรับวันที่สิบ หกนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ละนะคะ สี่โมงเย็นขอให้เรามีข่าวดีทั้งสามตัวบนและสองตัวล่าง นะคะสามตัวบนและสองตัวล่างขอให้เรามีข่าวดีนะคะเลขธูปเราจุดได้เก้าศูนย์แปดคุณผู้ชมนะคะก็ขอให้ปังๆรับทรัพย์กันนะล่ำลาไปแล้วในค่ำคืนนี้นะคะสวัสดีค่ะ